กินมังสวิรัติที่ Rooms Hotel เมือง Kazbegi ประเทศจอร์เจีย โรงแรม 4 ดาววิวอลังการครับ เมนูที่เนี่ยชัดเจนมากครับ แยกมาเลยว่าอะไรเป็นมังสวิรัติอะไรเป็น vegan สั่งได้สบายๆเลยครับ ด้วยความหิวสั่งมา 4 อย่างจุกๆไปเลย สลัดสไตล์จอร์เจียครับ แตงกวาและมะเขือเทศเอกลักษณ์ชัดเจนด้วยถั่วบดกับน้ำมันมะกอก และชีสคินกาลีเหมือนแป้งเกี๊ยวครับ จับจีบมาสวยงามไส้ชีสคุณภาพดีครับ มาด้วยน้ำมันมะกอกและพริกตัดรสกันเป็นอย่างดีครับสำหรับเมนูมันฝรั่งอบชีสก็ดีมากเลยครับ เมืองนี้ชีสเขาขึ้นชื่อจริงๆ เป็นอะไรที่ถูกใจมากๆครับ ส่วนอีกหนึ่งเมนูของเราครับ ทอร์เทลินี่พาสต้าผัดแห้งมากับมะเขือเทศครับผม ท็อปปิ้งกันด้วยชีสจุกๆไปเลย บรรยากาศร้านคือดีจริงๆครับ ดาวเต็มฟ้าอากาศหนาวมากด้วยครับ อยากให้ได้มาลองเมนูมังสวิรัติที่นี่ครับ Rooms Hotel Kazbegi จอร์เจียครับ